พ่อพามาเอาพาที่ชมพูได้มาตุ้มเลยผาเอื้อยได้เอื้อยให้นอนอยู่ลุมอืขอเอื้อยดุอะนะน่้นนั่เธอครครับครับตุ้มแม่แม่ได้ไห้ เอาไปให้เอื้อยประหมเอื่อยน่นๆน่ะมี่้องเจ้าโดริมอนนี่ลูกเปลี่ยนประหมไปเพื่อนนั่นจะคงเอื่อยเพื่อน บาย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 เด้อแม่จินโนนเด้อบายบายองๆอาบน้ำแล้วกรตาอรือนาบน้ำร็วผู้ปเอาผูเป็นสีน้ำให้เป็นสีอะไรน้ผมมามีอยู่บ่ฮะพูดก้ดู้ไปเลยยวมานีก่อน เอากล้วยสาปอย่างอย่างมากินอย่างอีกหมดชิวตึกบะนอนนะน้ำแก้มนะเหนื่อยใจได้บ้างเ่ย Chết yên mẹ kỳ nôm mẹ Kín, đông còn, đông ơi. Kín đông này, đến gặp mẹ bật ừ. ừ. mẹ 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 ơi mẹ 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 哼，哼，嗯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  ลุงวนนอกนี่ลุงโัยุ่งมันให้แม่กัดเสื้ออะไรยู่งแม่แม่ <cười> <cười> mình thích yên anh bưng mẹ thì mình được. ăn nhỏ mà Mẹ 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 Mẹ, Mẹ.

đó Kiến khâu, kiến khâu. Hả? Ăn nhéo. Hả? Ăn. โอ้ยะมะลีลาเด็ดเด็เนาะเนี่ยเอาหนบแมวมาหลินแล้วนะแมวไว้ลูกงกได้อมอน,นี่อืมอะไรอะ,อะ,อะโอ้ย Lang nhong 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 luôn ơ ừ. nhong là nhìn năm món nhang mèo nhang mèo nhu khảo băng nhau khảo băng ยังยังยังนี่นี่อี่ยังยังนี่บอกปกดจิรอหนาดำมันะบอนอนบ่มีบนอนบ่ปปเขไปนอนปะอละบกินแม่กินเองเขาจานก่อนนอน นอนดึกเนเดึกยังด้อสักผ้าหม่มสักกลางคืนสักผ้าห่มแพป้ป๊กผ้าปูมันมันอยู่มันนอนสักผ่ากลางคืนงั้นมาตากตรงนี้ตรงนี้กันพอดีได้บอลตากผ้าตากอยังผลบวมใส่มาเด้อมาเด้อป่ะปะไปนอนพอละหลัลงตีนนอน